แค่ปืนพกเองนะ
อ้าว
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปปิดปืนก่อน
มาเปลี่ยนปืนเอาเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเป็นปืนอะไร โอ้โหมือมือเร็วมากเลยอะ อะไรวะเนี่ย อันน่ะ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 ปืนอะไรวะ
ปืนเดิมแล้วก็ปืนนี้แล้วก็ปืนนี้
มองไม่ทันแล้วช้าๆหน่อยสิ slow motion ได้ไหม โอ้โห แล้วมันขยับไหมเนี่ยไม่ขยับเลยอะ ทำไมเนี่ยมันหลุดอ่ะ
ไม่ใช่หยุดมันจะซื้อยาซื้อยา
เงินหมดโอ้ว่าแล้วเงินหมด
ซื้อยาได้สิบกล่อง
ทำไมมันกล้องมันใหญ่จังอะปืนอะเอาเอามาใหม่ตะกี้เนี่ยกล้องเหรอ นั่นน่ะ โอ้โหสุดยอดเลยอะ ยิงใครอะ ยิงไปกี่ตัวแล้วน่ะ ฮะ
สิบสาม
สิบสามตัว แล้วมีทั้งหมดกี่ตัว
เก้าตัว
อ้าว มีเก้าตัวยิงสิบสามตัวมันก็เกินชนะแล้วสิ อะไรไอ้มั่ว
เกิดใหม่ได้ไง
อ๋อ ไหน ตายแล้วยังไม่ทันถ่ายวิดีโอเลยตายแล้ว โล่มาจากไหนโล่อะ โอ้โหสุดยอดเลยอะยิงไม่โดนใครสักคน ไม่โดนเลยไม่โดนไม่โดน ไม่โดนโดนไม่โดน โล่มาทำไมโล่อะ เรียบร้อย ยังไม่เห็นโดนใครสักคน มั่ววะ นั่น ยิงได้สักคนวะเนี่ย <laughs> ไอ้มั่ว เอ้ยเรียกว่าจะเจ๋งเว้ย เห็นมือเร็วมึงกดอะไรของมึงวะเนี่ย เออ ให้กดนู่นกดนี่ไปทั่วเลย โอ้สุดยอดเลย มือนี่เร็วมากเลยนะครับ แต่ไม่จะยิงใครไม่โดนสักคน <laughs>